สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเบอร์เจ็ดของแมนยูดีกว่านะครับ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วถูกไหมว่าเบอร์เจ็ดคนใหม่ของแมนยูเนี่ยนะครับผมคือตัวของเมสันเมาท์นั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถามว่าเมสันเมาท์ฟอร์มดีไหมก็คงต้องตอบว่าก็ฟอร์มอยู่ในระดับที่ไม่แย่แล้วกันนะครับ แต่ถามว่าโอ้โหมันจะยอดเยี่ยมออกมาในระดับเดียวกับแบบเออร์ลิงฮาลานไหมหรือว่าอ่ะประมาณแบบจูเลียนอัลวาเรสไหมเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นถูกไหมอันนี้หมายถึงว่าไม่ได้ดูที่ตำแหน่งหรือลูกยิงนะแต่หมายถึงฟอร์มการเล่นจริงๆเนี่ยเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเองอ่ะ Chelsea ก็ฟอร์มย่ำแย่แต่เอาจริงๆนะเมสันเมาท์อ่ะก็มี stat ที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเล่นได้ดีอ่ะแล้วก็หลายๆครั้งเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับผมด้วยความที่เป็นกองกลางอ่ะเนาะที่นี่เองเนี่ยเบอร์เจ็ดอ่ะเบอร์เจ็ดของแมนยูถ้าใครรู้มาอยู่แล้วเนี่ยเบอร์เจ็ดของแมนยูเป็นเบอร์ในตำนานเป็นเบอร์ที่มีมนต์ขลังเป็นเบอร์ที่เรียกได้ว่าใครที่เอาเบอร์นี้ไปอ่ะต้องได้รับแรงกดดันอย่างมหาศาลมาอย่างแน่นอนนี่คำพูดที่ทุกคนพูดมาในยุคของผมที่ผมแบบอยู่มัธยมอะไรแบบนี้นะซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยคนที่มาเบอร์เจ็ดแมนยูเนี่ยก็คงจะเป็นวาเลนเซียเป็นดิมาเรียอะไรแบบนี้นะครับผมมาต่อจากยุคของโอเว่นต่อจากยุคของโรนัลโดแล้วนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โอเว่นแล้วล่ะจริงๆโอเว่นวาเลนเซียดิมาเรีย ก็ไม่ได้เล่นได้ดีเท่าไหร่อะถูกไหมพวกเขาเนี่ยต้องแบกรับความคาดหวังของเบอร์เจ็ดเอาไว้เยอะมากๆเพราะว่าหากย้อนไปยุคก่อนเนี่ยเบอร์เจ็ดของแมนยูอ่ะมีทั้งตัวของเอริกคันโตนามีทั้งตัวของจอร์จเบสมีทั้งตัวของเบคแฮมมีทั้งตัวของคริสเตียโนโรนัลโดแต่ละคนนี่คือยอดนักเตะกันทั้งนั้นเลยถูกไหมเลยครับผมเป็นแบบนักเตะระดับ world class ดังระดับโลกกันหมดเลยวาเลนเซียเองเนี่ยถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับผมแต่มันไม่ได้หวือหวาไม่ได้มีความเป็นแบบนักเตะเกรด S อ่ะคือเป็นนักเตะเกรด A ได้ไหมผมคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นเกรด A แบบเกรด A ในทุกเวลาเลยคือภาพจำของผมกับวาเลนเซียนี่มึงคือแบบมึงลากไปแล้วมึงก็เปิดมามึงลากไปแล้วมึงก็เปิดมากระชากไปแล้วเปิดกระชากไปแล้วเปิดคือมึงเร็วอย่างเดียวอ่ะอ่ะโอเควาเลนเซียเนี่ยอาจจะไม่ถึงกึ่นเท่าไหร่โอเว่นเองมาก็รู้สึกว่าเออก็ก็ไม่ถึงกึ่นเหมือนกันนะครับคือโอเว่นเนี่ยดังมากถูกไหมสมัยก่อนเนี่ยแต่พอมาแมนยูแล้วอ่ะก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วก็ดีมาเรียเองอย่างเงี้ยนะครับผมตอนอยู่มาดริดนี่มึงมหาเทพอ่ะแต่พอมาอยู่แมนยูเท่านั้นเลยครับผมแน่นอนแหละอยู่มาดริดมันมหาเทพอ่ะพอมาแมนยูเท่านั้นแหละจบเลยนะครับผมแถมยังดูมีปัญหากับทางแมนยูด้วยถูกไหมก็ทำให้ดิมาเรียเนี่ยไม่สามารถสานต่อตำนานเบอร์เจ็ดได้ก็เท่ากับว่าตั้งแต่โอเว่นวาเลนเซียดิมาเรียเองเนี่ยก็ไม่สามารถสานต่อตำนานเบอร์เจ็ดได้แล้วก็ทำให้ความหนักอึ้งของเบอร์เจ็ดเนี่ยนะครับผมอาจจะดูลดน้อยลงไปนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยพอเป็นตัวของเดปายมาเนี่ยนะครับผมเดปายเองก็ไม่ได้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่อย่างใดก็หายจากกันไปนะครับผมไม่ได้เป็นเบอร์เจ็ดที่น่าจดจำต่อจากนั้นก็เป็นอเล็กซิสซานเชสนะครับผมก็มาจากบาร์ซ่าถูกไหมอันนี้ก็เคยเก่งนะแต่พอมาแมนยูก็ไม่ได้เล่นได้โดดเด่นอะไรนะครับผม อ่ะผ่านมาเนี่ยโอเว่นวาเลนเซียดิมาเรียเดปายซานเชสห้าคนแล้วอะต่อจากคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับผมมันก็ทำให้เบอร์เจ็ดเนี่ยเริ่มเสื่อมมนต์ขลังกันไปนะครับต่อจากนั้นเนี่ยก็มีคาวานี่เข้ามาดูจะกอบกู้ชื่อเสียงของเบอร์เจ็ดได้ในระดับหนึ่งแต่คาวานี่เองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ยาวกับแมนยูนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มาในช่วงพีคด้วยนะครับก็ทำให้ตำนานเนี่ยอาจจะพอยังดูมีชื่อเสียงได้อยู่แต่ไม่ได้มีความกดดันในระดับแบบโคตรตำนานแบบสมัยก่อนละต่อจากนั้นก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่กลับมานะครับผมซึ่งในฤดูกาลแรกเนี่ยก็แบกแมนยูนั่นแหละแต่ในฤดูกาลที่สองเนี่ยก็เห็นได้เลยว่ามีปัญหากับแมนยูนะครับแล้วสุดท้ายก็ทิ้งบอมแล้วก็ขาดสัมพันธ์กันไปเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยพอโรนัลโดกลับมาโอเคโรนัลโดมันเคยเป็นเจ้าของเบอร์นี้อยู่แล้วอะในฤดูกาลแรกเนี่ยก็ถือได้ว่าเล่นดีแต่ในฤดูกาลสองก็อย่างที่บอกว่าพอมีปัญหากันเนี่ยโรนัลโดก็เหมือนกลายเป็นตัวร้ายของชาวแมนยูไปเลยนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนละกันนะนี่ก็จะไม่ได้พูดแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่อะโรนัลโดเนี่ยเป็นตำนานอยู่แล้วแต่ทีนี้เองเนี่ยพอมาถึงคิวของตัวของเมสันเมาท์แล้วอะเบอร์เจ็ดจะยังมีความเป็นมนต์ขลังอยู่หรือเปล่าถ้าให้มองย้อนกลับไปเนี่ยอ่ะโรนัลโดก็มีปัญหาไปถูกไหมคาวานี่ก็อามาดีนะแต่ก็มาในช่วงปลายแล้วหรือว่าจะเป็นตัวของซานเชสเดปายดิมาเรีย วาเลนเซียโอเว่นโอ้โหไม่มีความกดดันเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าพูดตรงๆเลยนะถ้าพูดกันถึงเบอร์เจ็ดของแมนยูในยุคนี้เองอะมันไม่ได้เป็นเบอร์แห่งตำนานเหมือนกับสมัยก่อนแล้วที่มีคันโตน่ามีจอร์จเบสมีเบคแฮมมีอะไรอยู่เบคแฮมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องกับป๋าถูกป่ะแต่มันก็ยังมีความเป็นตำนานอยู่อะมันแบบว่ามันขลังอะถูกไหมมันเป็นเบอร์ที่ขลังอะแต่อะเดี๋ยวนี้พอพูดถึงอ๋ออดีตเบอร์เจ็ดแมนยูเหรอโอ้วาเลนเซียอเล็กซิสซานเชสอ่ะดิมาเรียนี่ชื่อดังแต่แบบว่ามาอยู่แมนยูไม่ไหวเลยถูกไหมคือแบบว่ามันไม่ได้ดูกดดันแต่อย่างใดเลยคือนักเตะคนล่าสุดของแมนยูที่ผมชอบแล้วกันนะเอาแบบว่าตัวที่แบบโอ้โหรู้สึกว่าฟอร์มเปรี้ยงป้างดีมากเลยซื้อมาในช่วงปลายแล้วด้วยนะแล้วก็เคยโด่งดังกับอาร์เซนอลมานั่นก็คือโรบินฟานเพอร์ซี่นั่นเองครับคือผมมาชอบล่าสุดถ้าแบบดูนักเตะแมนยูนะเอาล่าสุดเลยเนี่ยชอบฟานเพอร์ซี่อะที่เหลือแบบใหม่ๆมาเนี่ยไม่ค่อยชอบแล้วอาจจะมีแรดฟอร์ดที่ดูปลื้มๆบ้างแต่ก็ปลื้มเป็นบางช่วงนะครับผมไม่ได้ชอบตลอดแต่แบบว่าอาจพฤติกรรมนอกสนามเนี่ยบอกไว้เลยว่าแรดฟอร์ดดีมากแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก็จะเป็นยุคแบบอ่ะเบอร์บาตอฟโรนัลโดลูนี่อะที่แบบว่าเราชอบนะครับผมแต่เป็นว่าจากตอนนี้เองเนี่ยความรู้สึกผมเลยนะพูดกันแบบตรงๆเลยผมรู้สึกว่าเบอร์เจ็ดของแมนยูอ่ะมันเสื่อมมนต์ขลังไปหมดแล้วอ่ะมันไม่ได้มีความแบบเป็นตำนานเหลือแล้วอ่ะท่านผู้ชมมองว่าคนที่จะมารับเบอร์เจ็ดของแมนยูในตอนนี้ต้องแบกรับความกดดันของตำนานเอาไว้ไหมหรือว่าจะต้องแบกรับความล้มเหลวของเบอร์เจ็ดที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ละกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ